สวัสดีครับ ผมนายสุวชาพรพรหมประธาน รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ชิ้นงานที่จะมาทำในครั้งนี้คือแฮนด์จักรยาน เริ่มต้นด้วยคำสั่ง File New Part เรียกคำสั่ง ทรี ดี Sketch จากนั้นให้วาดตามในรูปนะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนแกนได้โดยการกดปุ่มแท็บ จะเปลี่ยนจาก เอ็กซ์ วาย เป็น วาย แซด และ แซด เอ็กซ์ ตามลำดับ เมื่อวาดรูปตามภาพเรียบร้อยแล้วก็ให้กำหนดขนาดตามในรูปเลยนะครับ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งร้อย มิลลิเมตร มุม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา เส้น เส้นที่อยู่ข้างบน center line ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ทำมุมกับเส้น center line สิบ องศา จากนั้นให้ทำการ fillet นะครับ ที่เกิดมุมทั้งสอง แปดสิบ มิลลิเมตร จากนั้นสร้าง plane ที่จุดปลายของเส้นที่เราได้วาดไว้ ให้ตั้งฉาก เมื่อสร้าง plane แล้วให้ทำการสเก็ตรูปวงกลม diameter ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จากนั้นใช้คำสั่ง sweep เลือกวงกลมและเส้นแนวทางเดินในการ sweep ให้เลือก Thin Feature ด้วย หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นให้ใช้คำสั่ง Mirror Pattern ทำการสะท้อนไปอีกด้านหนึ่งโดยใช้ Right Plane เป็นด้านสะท้อน จากนั้นให้ทำการใส่สี โดยผมจะเลือกสีขาว ชิ้นงานแฮนด์จักรยานก็จะเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ